สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้ตอนเช้าๆนะครับ มาฟังปู่ตานะครับเนาะเช้านี้นะครับผม ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับครับผมไปฟังกันครับ
เพราะว่าชีวิตเฮาบ่ได้เหลือหลายลูกอืมคอนไปเรื่อยคอนไปเรื่อยชีวิตคนอืมสังขารคือกันเฮาเป็นมนุษย์ร่างกายเฮาดื่มเขามาได้ลูกดื่มเขามาใช่
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายนะครับผมติดต่อจากทางช่องได้เลยนะครับเนาะ
อืม จักหน่อย กะ ที่โลหะ อืมโรยราคือต้นไม้นั่นแหละ
เบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนะครับเป็นเบอร์ของเสี่ยเอกเองนะครับเนาะ
อืม
ครับผม
เมื่อทิ้งอายุขัย
อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับผมสีได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับผม
ก็ไปจุติเกิดใหม่ผู้รังคนปฏิบัติดีก็ไปเกิดให้ภพภูมิที่ดี
ครับผม
ผู้รังคนปฏิบัติตนบ่ดีก็เกิดเป็นหมูเป็นม้าเป็นกาเป็นไก่อืมโทษใช้กรรมโทษใช้เวรผู้รังคนขาพ่อตีแม่เกิดขึ้นมากกับปากเกิดหูหนวกอืมแขนขาราลอยอืมบ่มีแขนบ่มีขาหลายทิ้งหลายอย่างคนลงโทษอืมลงโทษว่ามันคนต่างลงโทษนะเออลงโทษก็เหมือนคำว่าเออหมายความว่าไงหูจักว่าหมายความว่าคำว่าลงโทษก็คือเฮาถามความบริอืมที่มันก็เริ่มปรากฏให้เฮาเห็นให้เฮาได้รับกรรมมาเป็นเกิดคือมาบ่สมประกอบผู้รังคนเพราะว่าโทษไทยกรรมเก่าแล้วอืมเพราะฉะนั้นน้ำเฮาไม่ชีวิตอยู่อืมแต่ละว่าหูจักบุญคุณคุณครูบาอาจารย์หูจักคุณพ่อคุณแม่แล้วลูกเด้อผีจังว่าแกเขาหมองนะลูกคำว่าแกเขาหมองนะลูกก็คือนรกนั่นนะลูกพ่อแม่บอกบ่มีฟังโมบอกแรงจัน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 ไปเธอจะทิ้งบ่รับบ่ดีเออทางหายว่าอบายตะมุกอืมมาอบายตะมุกตกนรกหมกใหม่แล้วลูกเออบ่ได้คุดบ่ได้เกิดมันเป็นจังค่ะกูบางคนถือขังคุกไว้อืมถือขังคุกแล้วลูกตกนรกทั้งเป็นเอิ่มหาพอหาแม่อืมบางคนไปฆ่าเขาบางคนไปปล้นเขาบางคนไปข่มขืนเขามาล่ะพวกมาม่านดึงลงมาลงอืมบ่ฝึกจิตฝึกใจมีแต่ความอยากอืมอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของไม่ต้องรับใช้กรรมนะลูกเด้อของบ่แม่นของเฮาพ่อสิสมมุติให้ฟังถ้าสมมุติว่าของที่เฮาไม่ลงอืมมีคนมารักเอา
สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
ถึงมีความรู้สึกจังไร อืม ไม่แต่เขามาเอาไม่แต่เขามาเอา อืม มันเป็นจังไรมันเกิดความเสียใจว่า ของว่ามันของแต่ของ เฮาคือกัน เฮากับว่าต้องอยากไปได้ของคนอื่นแล้วหรือเด้อในเมื่อมันว่ามันของแต่ของอืม ทิ้งไรเป็นของแต่ของจังเอาอืมอยากได้ขอเอาแล้วหรือเด้อเออจะไปหารักเล็กขโมยหน่อย มันเป็นกรรมเป็นเวรผูกจองกันไปอืม เขาเสียใจทางไหนเจ้าของก็ต้องเสียใจทางนั้นนะลูกเด้อ เขาว่าบาทที่บาทตรงนี้ เขาเสียใจทางนี้เขาเสียใจหลายกว่าเขาบาทคือบาท เทเป็นขวดทองไปตั้งทางนั้นอืม พอทางนั้นลูกหลานต้องพิจารณานะลูกเด้อ เออก่อนสิเฮ็ดอีนั้นลงไปก่อนสิยึดสิจับของคนอื่นถึงว่ามันของเจ้าของ โลภโกรธหลงอืม มีในสันดานของมนุษย์ทุกผู้ทุกคน เพียงแต่ว่าเฮาหูจักยับยั้งชั่งใจความอยากมีหมดทุกคน เพียงแต่เราจะมีการยับยั้งชั่งใจหรือเปล่า บ่มีไผ บ่อยากได้บ่มีไผ บ่โลภ บางเทื่อข้ามวาโลภอืมก็ว่าแม่นว่าสิเอามั้ง เจ้าของเขาว่าเห็นกูเอาคือเอา แม่กูเอาก็บ่มีไผหูจัก บาปว่าได้ที่ทางถูด่ามากแบบ คุณได้ถ่ายท่ายคุณเราคน ผีช้างนั่งไม่ก็ว่าเห็นแบบ แค่จิตวิญญาณ ไม่สามารถที่จะทำอะไรกูได้กูนี่ ผู้คิดบ่ดีผู้คิดอกุศลผู้มักได้ที่คิดไปแง่นี่แต่สำหรับคนที่คิดดีไม่ใช่คุณได้ถ่ายท่ายคุณเราคน ผีช้างนั่งไม่ก็ว่าเห็นแบบ แค่จิตวิญญาณ ไม่สามารถที่จะทำอะไรกูได้กูนี่ ผู้คิดบ่ดีผู้คิดอกุศลผู้มักได้ที่คิดไปแง่นี่แต่สำหรับคนที่คิดดีไม่ใช่ของตัวเองไม่เอา บ่แม่นของผู้ขาผู้ขาว่าเอา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแม่นเขาว่าเห็นต่างๆโอ้กูเฮ็ดกันมา เฮ็ดด้วยน้ำใช้ใจจริง สิ่งดีๆการจะเกิดขึ้นกับเจ้าของ ในครอบครัวเพื่อนท่านก็จะเริ่มแล้วลูกเด้อ เออพอทางนั้น คอยพินิจพิจารณาไปอืมใช่ อายมึง ลูกหลานได้รวมบุญน้ำเนาะลูกเนาะให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเนาะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน เอออยากเก็บอยากเป็นอยากป่วยสิ่งไหนว่าดับว่าดีก็ให้พักให้พานออกไป ให้มีแต่สิ่งดีๆ ปูที่พอเขาคอยปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมืองอืม ให้รู้ทุนกินดื่มให้เอาชนะมากไหนได้อืม เออลูกไผ่ไข่เก็บกระไรมาลูกเนาะเขามาโอ้จับมันหนังเป็นหนังเขากำลังขี่ร่างลงอืม นั่นแหละพ่อเขาเริ่มอยากให้ลูกร้านเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านหลายๆลูก ตายไปคือได้มีภพภูมิที่ดีแล้วลูกแล้วว่าได้ถูกทรมานว่าได้ ห้องหวนหวนตกนรก เป็นกรรมเป็นเวรมาขอพรจากพ่อ ผู้ใดก็ได้อืม อยากให้ลูกวิทย์จากขุมเอาไว้ตีแล้วลูกเด้อ ทอยกันเช็ดทอยกันทางเอาเอาเท่านี้ล่ะ เออเขียนไว้บักเขียนเอกอีนั่งกังกอยอีนั่งแตงโม พร้อมทั้ง นัดท่าอีนั่งนัดท่า เอ้ยคือหนังว่าคือคือนัดท่ามันถือว่าเมาบอกเนาะ มันถือว่าเมาบอกเนาะพอนัดท่าคือคือมันถือเมาจัง มันว่ามันท่าคือคนหนึ่งว่า คือคนละถามว่าเป็นสิริมงคลไหมก็นักท่าเป็นสิทำไมจะไม่เป็น น้ำชา ก็มีประโยชน์เนาะ
จ้า
น้ำชาแปลว่าน้ำนักชาแปลว่าแม่น้ำ เออจากน้ำใช้ใจจริงเออกะดีคือกันนะ เออวันนี้เดี๋ยวพ่อให้รางวัล
จ้า
เออให้รางวัลค่าต่ำบักพริก ทุกรางวัลให้พ่อกินว่าค่ะ อีร่างราชาว่าผู้ขาว่าได้ทุบดอกพ่อทุบพ่อกินว่าได้ดอกว่าการจักเอาอีหนังไทยได้ว่าค่ะ หายแม่คู่ผู้น่ะทุบว่าทานตั้งแต่เอออีร่างราชาแล้วพ่อจะให้ตี
จ้าปู่
ตีดูถ่ายเนาะตีเนาะ ตีเขาเอิ่มตีไป ตีคือหนังคือรางวัลรางวัลคือหนัง เออรางวัลก็คือเงินนั่นแหละพ่อว่า ที่หายอีร่างราชาจักสิบเก้าบาทเด้อ
จ้า
เอาสิบเก้าบาทนะลูกนะ
จ้าปู่
เออเอาแค่นี้กับพ่อจะเอาทั้งหมากมากมันหลายอย่าง เอาบางมันใดว่ามันแข็ง ไปยึดไปจับเอา เด้ออยากได้หลายเอาหลายอยากได้นอนเอานอน
จ้า
คันว่าเอาอะไรว่าพอ no ไม่เอาไม่ได้ no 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 เอาไปเข้าคือ no เลยครับ ได้น้ำใช้แต่กินจักสองแก้ว เขาทาอยู่ได้ เอ้ยคือเรามันมาถูกใจพอแล้วเท่าน้ำโกโก้กินได้อร่อยมากเลยแค่ไร
บักหอยแซ่บบ่จ้าปู่
หอยแครงเหรอเออไม่กินพ่อไม่กิน หอยไม่แคบ
หอยไม่แซ่บ
เออเขาโพดกับพ่อกินอยู่หรอกแต่ว่าติดแขวติดแขวว่อง เออว่าเป็นหยังแถบขึ้นเก่า
จ้า
อืมอ่ะ เอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อห่างไกล ห่างไกลจากโควิดแต่อย่าห่างไกลสิบเก้า ขักแม่แล้วสิบเก้า โควิดสิบเก้า รอดว่าพอรอดว่าพอสิบเก้ารอดว่าพอรอดสิรอดสิว่าฉันว่า รอดสิอืมถือรอดลูกหลานว่าตายง่ายหรอกเออใจเย็นๆอืม อ่ะให้ลูกหลานลูกหลีวิ่งแห้งวิ่งโชควิ่งราบวิ่งโชควิ่งหวานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ รวยด้วยรวยด้วย
สาธุจ้า
ครับ สนใจอยากได้พระสังกัจจายน์นะครับ สั่งทางเบอร์โทรของเสี่ยเอกด้านล่างได้เลยนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ